ไปดูความคืบหน้ากรณีเสี่ยหัวร้อนครับลงมาจากรถหรูแลมโบกินี่ครับมาเอาเรื่องพนักงานปั๊มเพราะว่าทำน้ำมันกระเด็นใส่รถล่าสุดวันนี้มีความคืบหน้านะเนี่ยจังหวะเนี้ยคือฝามันห้อยลงมาน้ำมันตรงนั้นมันก็เลยกระเด็นใส่ตัวรถนะครับสักพักหนึ่งครับเสี่ยก็ลงมาจากรถแล้วก็บรรจงแบ็คแฮนด์ใส่หน้าน้องเข้าไปเต็มๆเลยครับดูนะปาบ นี่ฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นในปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งที่สัตหีบชลบุรีก่อนที่พนักงานปั๊มเนี่ยก็จะตามเพื่อนๆมาช่วยกันเช็ดคราบแล้วก็ให้สแกนจ่ายเงินเสี่ยก็ขับรถออกไปเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้เราไปคุยกับอนุพงศ์นะครับอายุ 23 ปีเพราะว่าเอาวงจรปิดไปแจ้งความแล้ว ปรากฏว่าระหว่างที่อนุพงศ์ไปแจ้งความเนี่ยผู้ก่อเหตุส่งน้องชายมาหานะ
เขาส่งคนมา
แล้วก็ขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพร้อมกับมอบค่าทำขวัญให้
เขาไม่มา
อ๋อแล้ววันนี้เขาบอกเขาจะมา
10,000 คุยกับอนุพงศ์อนุพงศ์ว่ายังไง
เขาไม่ได้บอก
อนุพงศ์บอกว่าวันนี้มาทำงานตามปกติไม่ได้ติดใจอะไรแล้วแต่ขอให้เสี่ยอย่าไปทำแบบนี้กับคนอื่นอีกครับ
เขาก็ให้เงินขอโทษ
ให้มาเท่าไหร่
10,000
อ๋อ
ตอนแรกเขาแจ้งผม5,000ด้วย
อ๋อแต่ว่าก็ไม่มีแล้วก็ขอโทษแล้วแล้วเราติดใจเขาไหมไม่ติด
ผมไม่ติดใจเขาหรอกแต่ผมไม่อยากให้เขาทำอย่างนี้กับคนอื่น
อ๋อทำแล้วเขาตบแรงไหม
ก็หลังมือมันก็แรงผู้ชาย
ทีนี้คนก็ถามหาเสี่ยนะว่าเฮ้ยเสี่ยทำไมส่งน้องมาส่งตัวแทนมาแล้วตัวเสี่ยทำไมไม่มามาแล้วนะฮะเที่ยงวันนี้นี่
ค่ะ
เสี่ยเจ้าของรถชื่อว่านายบอยอายุ 34 ปีครับเป็นเสี่ยนักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์มาที่ปั๊มจุดเกิดเหตุแต่ไม่เจอน้องอนุพงศ์แล้วนะเนื่องจากว่าน้องเขาออกเวรการทำงานไปแล้วเสี่ยก็เลยขอโทษกับผู้จัดการปั๊มน้ำมันแทนยอมรับผิดทุกอย่างบอกว่าทั้งหมดเกิดจากอารมณ์ชั่ววูบแม้ว่าวันนี้จะไม่ได้เจอกับน้องอนุพงศ์
ขึ้นมาวันนี้
แต่เสี่ยบอกเสี่ยจะมาอีกครั้งจนกว่าจะได้ขอโทษอนุพงศ์ด้วยตัวเองครับ
ทั้งหมดเลยครับแล้วก็ สิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมด เกิดจากความ ควบคุมอารมณ์ไม่ทันสิ่งที่น้องเขาทำนั้น มันเป็นเรื่องที่เล็กน้อยมากเลยครับ แล้วก็ต้องขอโทษน้องวันนี้ตั้งใจอยากจะมาขอโทษน้องด้วยตัวแต่ว่า น่าจะคาดกัน ต้องขอโทษน้องและครอบครัวของน้องแล้วก็ขอโทษสังคมที่ทำเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีให้กับสังคม ทั้งหมดนี้ผมก็ รับผิดชอบแล้วก็ยอมรับผิดทั้งหมดครับแล้วก็ไม่มีข้อแก้ตัวใดๆทั้งสิ้น
ถือว่าเป็นบทเรียนครั้งสำคัญของเสี่ยท่านนี้นะฮะแล้วก็น้องเองเนี่ยก็เป็นบทเรียนเหมือนกันนะ
อืม ค่ะ อืม
ว่าต้องระมัดระวังในการทำงานเช่นเดียวกัน
ใช่ค่ะ